นะครับซึ่งเกมนี้ก็มีขนาดไฟล์ประมาณที่ สามสิบสอง เมกนั่นเองนะครับเล่นได้แค่บน Android นั่นเองนะครับใครอยากลองเล่นก็โหลดได้เลยใต้ล่างคำอธิบายใต้ล่างคอมเมนต์นั่นเองนะครับผมคงจะแปะลิงก์ไปให้นะครับ โอเค มาในส่วนของมารินนะครับก็มาดูกันดีกว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค เฮ้ยเสียงเพลงไปไหนเนี่ย แล้วด้านซ้ายจะขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเอ่อในเรื่อง <laughs> มันเป็นท่า Doggy นั่นเองเป็นท่าเออผู้ชายกับผู้หญิงทำกันในท่าหมานั่นเองครับ <laughs> ประมาณนั้นโอเคแล้วเรื่องนี้เป็นเอ่อตัวละครจากมารินในหนุ่มเย็บผ้านั่นเองนะถ้าใครเคยดูจากอนิเมะเนาะนะครับผมจากค่ายโอไมไวฟุนั่นเองนะครับก็นะครับใครสนใจก็ลองโหลดได้นะครับก็ด้านซ้ายจะเป็น speed ก็สามารถปรับขึ้นลงได้เหมือนปกตินะครับในส่วนของโหมดนี้ก็เป็นเอ่อผู้ชายกับผู้หญิงที่กำลังมีท่ากันนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเห็นภาพหน้าปกน่าสนใจก็เลยเอามาแชร์ดูนั่นเองนะครับด้านขวาก็ปรับเอ่อเสียงปรับเสียงเพลงได้ตามปกตินะครับเสียงอันนี้ผมก็อาจจะไม่เพิ่มมากนะครับเสียงร้องเธอนะเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์นะครับไม่โดนลิขสิทธิ์ดิช่องกูจะบินนะครับผมโอเค ส่วนด้านขวาก็เรียบนี้ครับดวงหัวตาก็ปิดได้นะครับประมาณนี้ส่วนเพลงก็ปิดได้เหมือนกันปกติโอเคมาดูส่วนของเสื้อผ้าดีครับตัวเด็ดแล้วเสื้อผ้านี้มันสามารถเอ่อปิดส่วนไหนของมารินบ้างนะครับผม ปึ๊บอ๋ออันนี้ถอดเสื้อขึ้นนะครับแล้วก็เอาเสื้อออกแล้วจะเป็นในส่วนของเอ่อชุดชั้นในเอ้ยไม่ชุดชั้นในดิเป็น เออเขาเรียกอะไรนะเหมือนชุดว่ายน้ำปะจำไม่ผมไม่ได้ติดตามอนิเมะเรื่องนี้นะไม่รู้ว่าชุดนี้เป็นชุดอะไรแต่เป็นชุดตอนที่โกโจกำลังเอ่อวัดตัวมารินนั่นเองนี่ครับประมาณนั้นเป็นรูปเอ่อเสื้อชุดว่ายน้ำรูปดอกไม้นะครับผมโอเคแล้วอันนี้ก็คือไม่ใส่อะไรเลยนั่นเองนะครับอุ้ยอันนี้เป็นอ๋อเป็นชุดคอสเพลย์นะครับเป็นหนูน้อยเอ่อมันเป็น ซัคคิวบัสปะน่าจะใช่น่าจะเป็นซัคคิวบัสเนี่ยอ่าประมาณนั้นโอเค ต่อมาก็โอ้ถอดเสื้อซาคิบัสออกแล้วก็เป็นมารินปกตินั่นเองนะครับโอ้โอเคมีหลายชุดอยู่นะครับประมาณนี้